ฉันมั่นใจ อีกที โปรดเถอะนะ แสดงว่าเธอรักฉันอีกครั้งหนึ่ง ก็จูบฉันเบาๆเหมือนที่เธอเคยเมื่อก่อน โปรดช่วยย้อนให้ฉันจำและช่วยย้ำให้ฉันมั่นใจอีกที โปรดช่วยย้อนให้ฉันจำและช่วยย้ำให้ฉันมั่นใจ อีกที
แต่เนี่ยกำกวมอยู่
แล้วอันนี้เมื่อก่อน
กำกวม แต่มันน่าจะได้ทั้งคู่แหละ อ่ะอีกทีลูก
เมื่อกี้เป็นไงบ้างคะครู
เมื่อกี้ มันยังไม่สมาธิยังมาไม่เต็มเอาแบบ คิดก่อน เราตีความว่า
นี้ครูง้อให้ตีความถึงเรื่องพ่อค่ะ ว่าแบบ คือหนูมีพ่อสองคนเงี้ยค่ะแล้วก็ แบบ เหมือน หนูเกิดมาแล้วก็ยังไม่รู้ว่า พ่อเป็นคนไหนกันแน่อะไรเป็นช่วงต่อระหว่างสองคนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้บอกว่าแล้วถ้าวันหนึ่งรู้ว่าใครเป็นพ่อแล้วก็พ่ออีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่อ่ะเขาก็จะไปอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็แบบเหมือนบอกว่าแบบ ไม่เป็นไรเราแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรเงี้ยค่ะอยู่เถอะอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น
ฟีลกับอันนี้ได้ดีใช่ไหมคะ
ยัง เหมือนตอนแรก feel กับอย่างอื่นอยู่ค่ะแต่ว่าครูง้อบอกว่าให้ลองเรื่องนี้ดีกว่าเผื่อว่ามันจะถึงกว่า ยังไม่ได้เคยลองเลย
ถ้างั้นถ้าช่วงว่างนะคะลองเล่นกับอารมณ์ ลองทั้งสองแบบว่าอะไรอินมากกว่ากันแล้วเอานั้นมาใช้เพราะว่าถึงเวลาบนเวทีก็ไม่มีใครรู้อยู่ดีว่าหนูเอาไหนมาใช้ถูกปะ
ค่ะ
อะไรก็ได้ที่มันฟีลกับเราได้แบบ เหมือนตีแสกหน้าเราได้ไงแบบพัวแล้วมัน ใช่เลยไง อ่ะ อีกที เอาแบบเต็มที่นะคะ